วันนี้มาทำโรงทานที่วัดไม้ลุงขนนะคะ คนเอาเยอะมากเลย แจกไส้กรอกลูกชิ้นนะคะ นี่ ก็คนก็ทยอยมาทยอยกลับนะคะ ในหม้อร้อนๆทอดอยู่เลย นี่ พี่เนยคะ
จ่าเยี่ยงไส้กรอกจ้ะ
เยี่ยงไส้กรอก นี่นะคะ น่ากินมากเลย นี่นะคะ คนตำส้มตำโชว์หน่อยค่ะ
ไม่เอาของพี่ไปถ่ายให้เลยเหรอ
<laughs> เดี๋ยวกันดี นี่นะคะ คนเยอะมากเลย ตอนเมื่อกี้เป็นทอดเป็นไส้กรอกลูกชิ้นนะคะ ตอนนี้ทอดไก่ ตุดไก่ โอ้ นี่นะคะ คนอื่นกลับหมดแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือตำไปแจกในตลาดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ ฝีมือ ในครก ในครก น้ำปลา นี่นะคะ มะละกอ คลุก คลุกใส่ ครกใหญ่ๆ เลยนะคะ โอ้ย เสร็จแล้ว เลอะอาปากอาปาก
มาถ่ายเอาคลิปลงในถาดนี่
นี่นะคะ เทลงถาดแล้ว โอ้โหหนึ่งถาดเลยนะคะครกหนึ่ง นี่ แล้วตอนนี้ก็ทำเป็นห่อเป็นห่ออย่างนี้นะคะ เอาไปแจก หมดแล้วนะคะ ก็คือเมื่อกี้ยังไม่ทันได้ถ่ายก็คือ มันยุ่งนะคะ
ปีนี้ก็ได้ไปลงทาน2ที่นะคะ ก็ได้ไปที่หน้าวัดป่าที่วัดป่ายางนะคะ แล้วก็ที่วัดไม้ลุงขนนะคะ ก็แจกจะเป็นส้มตำแล้วก็ไก่ทอด ตุดไก่ทอด แล้วก็ไส้กรอกลูกชิ้นนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ